อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ถือไปให้นั่งแตงโม ดังกระจุกคืน ใครงามเลือในปัจจุบันก็แตงโมนะคือว่าฉันเชื่อช่องบ่ได้อยู่
ครับ
เฮ็ดบาใส่กระจก
<chuckles>
หมุนกับว่าไปเรื่องง่ายหลาย แง่กระจกยิ้มเคยเห็นบ่ยิ้ม
ครับ
พอไปรักบ่ยังแตงโม ยืนแค่กระจกฟ้อนมาเรื่อง
ครับ
วุ้นก็เอียงนี่เรื่อง
<chuckles>
วุ้นก็เอียงเฮ็ดได้กูสิงาม วุ้นก็ โอ๊ยแต่มันขาด เพิ่นเป็นนางรำนะเรื่อง อยากมาร่ำถวายกูว่าแค่กูงามบ่เนาะกูเนี่ยกระจกกูร่องย้อนมันก็น่าบ่แค่ ย้อนความเรื่อง ย้อนเรื่องย้อนเงี้ยเงี้ยอะไรเรื่องโอ้
<laughs> ครับ
ขายแห้งๆ ย้อนแค่กระจกมันก็น่าบ่แค่ว่า กูงามบ่ว่าแค่ แต่ว่าบ่ให้คนเห็นดอกนะคือ เราพูดแต่ไปโชว์เรื่องของเขาบ่
<chuckles>
อยากมักโชว์จังหน่อยมาเอื้อม
ครับปู่
แต่ว่าบ่ได้โชว์บอกในทางที่ผิดเด้อ
ครับ
เคยในทางที่ถูกต้องได้เอื้อม บ่ได้หาเรื่องหาเล่าคนได้
ครับ
บ่ได้เฮ็ดให้คนผิดกันได้ เฮ็ดให้คนถือกันเด้อปู่ตา
ครับ
ผู้ใดบ่ สมานฉันท์เราออกไปฉันชื่อแล้วเอื้อ
ครับปู่
มคือใดว่าบ่ดีน่ะ คิดบ่ดีทำบ่ดีสิให้อยู่ทำไมมันบ่เอื้อม
ครับ
อยู่ไปก็เป็นงอนบ่อนใส่ไม่เอา ไม่ถูกต้อง เพราะปู่ตาบ่มีพี่น้องมาเอื้อม
ครับ
<laughs> มือจะลูกหลาน พ่อถึงมือจะลูกหลาน ที่นับถือพ่อ ที่ยังนับถือแม่ครู แล้วก็ใช้ท่าแม่ครู ผู้ใดดูถูกไปดูถูกเรื่อง ว่าแต่จะดูผิดเด้อให้ดูถูกเด้อ
ครับปู่
ดูให้มันถูกอย่าดูผิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมาล้วนแต่ปู่ตา นำผ้าพร้อมกับปู่คือพระขาว ได้คือแนะแม่ครูให้ทำแบบนี้แบบนี้นะยืมนะ
ครับปู่
จะฟื้นพอบ่ได้ จะฟื้นปูคือพระขาวปู่ตาบ่ได้ ถ้าปู่ว่าเฮ็ดก็คือแล้วถ้าพ่อว่าบ่เฮ็ดคือบ่แล้ว ใครจะทำอะไรก็ช่างแต่ในมติของปู่ตา หยุดคือหยุดสร้างคือสร้างเข้าใจโอเค
ครับ
รับโอ้
โอเคครับ
รับจาน บ่ได้รับผิดนะ
<chuckles>
รับจานโอ้ มาคือไงไปเรื่อง
ครับ FC สายบุญครับ
โอ้แหกหมันแหกหมันเด้อจานแรก
ครับ
อันนี้ได้คือได้เสียงลูกร้านผู้มือจิตใจเป็นกุศลเนาะ
ครับ
รวมแรงรวมใจผ่านมาช่างเงียบเราด้วยเอาเขาเขียนคือเขียนได้คือได้เขียนให้ทั้งกลางเว้นกลางคืนคำว่าได้ยืนขึ้นว่าได้นั่งดอกคือเมื่อข้าโกนฮะนั่นคือ
ครับปู่ ครับ <chuckles>
เอา ให้ลูกร้านที่มือรายชื่อรายเสียงร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้หึงหึงแล้วก็รวยเนาะลูกเนาะไม่ได้เรื่องอะไรเนาะเกิดจากจิตจากใจแล้วลูกเด้อให้ได้บุญได้กุศลให้ได้
ครับปู่ ครับ
ผลบุญเกิดเป็นทรัพย์สินเงินทองในมือนี้อาจจะเริญเจริญหึงหึงปังปังแล้วก็รวยรวย
สาธุ สาธุปู่
เอาไปเกลือกระดาษก็ไปเผาเด้อ
<chuckles>
ปูตารูปไทยวัดเยามันเด้อ
สาธุครับปู่
ผู้ใดบอกมาให้รูปจ้างกับพ่อมัน คุณวราวงศ์จำปาพรนิกานิตยาไขวารีคารวะปูตาฉายา997ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
<chuckles>
ทูบไห่บาทเดียวเขาก็มือเฮี้ยงดอกยุ่ม
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องน้องไอเนาะ
ค่ะปู่
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามจะเป็นนางพักเอียงกันพัฒน์ กัญญพัฒน์ธนาพรเกศรบรรทมนายบรรทมนายนอนวัดตื่น
<chuckles>
นายทวีโชคพร้อมกับนางสายฝนทัศนีนางทองอินทีจุธา นางระวิวันประคองนางรัตนา ถวายเลยเขียนชื่อผิดจ้า นั่น มือเขียนคือว่าพอว่าอ่านได้ คือพออ่านได้ละเอียด ถวายเลยเขียนชื่อผิดจ้าคนนี้
ซื้อมาถวาย
เอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยถวายเงินเราเริ่มเขียนคือเขาวันนี้เราซื้อมาขึ้นแต่ว่าเงินบ่ขึ้นเรื่อง ก็เรียกว่าเขียนคือ
<laughs> ครับ
นั่งไอ
<chuckles>
มันเขียนได้ละเอียดดีอยู่ดอก
ครับปู่
มันบ่คือพอมันดอก พอมันบ่ใช่อีหยังแล้วเขียนคือแล้วก็เขียนไหมเขียนไหมแม่นบ่เนาะกูเขียนไปเนาะกูให้ไปเนาะกูให้ปูไปเนาะ
<laughs>
กูว่ามันกูให้เลยนั่งเลยคือ แกโม่มือไหนคอยขึ้นไปหึ คอยลืมเลยคอยลืมคือผู้หนึ่งแก แม่นบ่หึ แกว่าหันขอยบ่คือคนนั้นปูตอนหำข่อยไหม รู้ก็คือ เยี่ยมบ้าว่า คือมันคือดอกพ่อกับหูแกเขาคือตัวนี้ เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางลำดวน พร้อมกับนางกัญญาณัทเนาะโอ้หลายผู้หลายคนยืมแค่คืออ่านดูหนึ่งมืออื่นกับบ่ได้เด้อ
ครับปู่ <chuckles>
นางเกโสนางอุบลทิติยาอ่านชื่อกูอ่านชื่อกูคือกูจะได้โชคพนิตาถนอมมาเลยสุพรรณสมัยอ่านให้มันเร็วซะยืม อันคือหนูนะปูเร็วๆหนูคือว่าได้โชคนางวันนานางอุดรนางจำปานาง กาขานิกบอกนางวิไลพรนางสาริสา นางสมพรอาจกล้านางนวลชวีนางชาย แล้วก็นางมัทนา อ่านเด้อถือเด้อเด้อ ให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆขั้นบ่มือถูขั้นบ่อ่านชื่อกูเร็วๆช่วงไปหานางน้อยเร็วๆเร็วๆถูนางน้อยเปิดโทรศัพท์ไว้เร็วๆจะทำบ่ได้จืบเลยเร็วๆเปิดไป โทรมาหานางน้อยเร็วอยู่ดอกว่าฉันถูโทรหานางน้อยถูบ่ไม่เบอร์นางน้อยถูอันแต่งงนี่บ่ถูเร็วๆปูอ่านกูจะบ่ถูเลยเร็วๆถูพูดน่ะ เขียนบอกแอร์นู่นน่ะเร็วๆอีนั่งก้อยๆเร็วๆ
จ้าปู่
อีนั่งก้อยๆเปิดโทรศัพท์ไว้เร็วๆเขาอยากได้ยินชื่อเขา จึงคันบ่ท่านพ่อรออยู่ พ่อถ่ายอยู่เด้อลูกหลานเด้อได้ยินเสียงพ่อ ใจเย็นวันนี้ไม่ได้เรื่องง่ายหรอก กว่าจะอ่านชื่อ นักเรียนครบทุกคนว่าจะผ่านไม่ผ่าน อันนี้นักเรียนคนต่อไปนางออนิชาคำนกคุ้มคารวะปู่ตาฉายา997ถวายน้ำดื่ม40แพ็คถวายให้ยัง40เงือดหลายเนาะ ถวายน้ำก็ถวาย40คือมาคืออิ่มคือเต็ม
ให้ถวายเท่าไหร่กันนะปู่
ฟังนางออนิชาถวายไม่สรุป ถวายจักแพ็คพอถวายจักแพ็คเอาเป็นแพ็คคือเอาเป็นขวด เอาเป็นขวดดีกว่า เด้อ เขาถือเอามาเฮ็ดน้ำมนต์น้ำเอามาลีกินแล้วให้ถือเรียกไว้เอิ่ม
ครับปู่
ต้องการน้ำหลายเด้อ
ครับ
ผู้ใดมาขอแต่น้ำมนต์กูจ้ะ ขังไหนว่าฉันยืม
ครับ
จะเข้าไปล้างมือคือเขาไปเชื่อกัน เขาว่าขังไหน
ไว้กินครับปู่
ว่า
ครับ
พ่อกับว่ารู้จักครับพระคุณเนาะ อย่างนี้เขา มายังไงมาขอแต่น้ำก็คือมันเหมือดเหมือน ขอในถอขอน้ำได้บ่เนี่ย นางอนิชาคำนกคุ้มถ้าอยากมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถวายน้ำ90 90 90เข้าใจ
90แพ็คมันบ่ปู่
90 แพ็ค
สาธุสาธุ
บอกอีนางอนิชาถวายมา40ถวายให้อย่าง40 90ก็ยังบอกอยู่
ครับปู่
เพียงงานหลายอยู่ เนาะจังว่าก็ได้จัดอีกแล้วเรื่อง
ครับ
น้ำบ่พอผู้ใดออกค่าน้ำค่าในคนละ90 90แพ็คนะเรื่อง ผู้นั้น จะน้ำไหลนองทองจะไหลมาเงินจะไหลนองทองจะไหลมาเรื่อย
ครับปู่สาธุสาธุครับ
ๆให้มือโชคมือราบมือโชคมือมา เมื่อกลัวพ่อก็จะจริงจังนะ เว่าดีๆก็ได้ดอกก็คือมันถือออกคากไรเรื่อยก็ได้เอ้าเยี่ยมพ่อเอาเรื่องน้ำมา
ครับ ครับ
จะคว้าไปตีเอาเรื่อง โอ้จะมันอื้อหยังวะกัน อันนี้ นางบัวเผื่อน สีขาวอีนางน้อยพร้อมครอบครัวปู่จ๋าไม่หยังมีคนอีหยังอีก อีหยังมีคนไม่มั่วเอ
มันขโมย
โอ้ มาขโมยว่ามันไม่มั่วเอเนาะ ว่ามันบอกภาษาฝรั่งฟุกฟิกฟูไฟน้ำแรกเต็มนะ มีคนมาขโมยแอร์ที่ร้าน ไปนึ่งชุดคือเฮ็ดจังไดบ่นี่ว่ามันตำรวจเด้อบ่ ขอบารมีองค์ปู่ตาช่วยด้วยช่วยบ่ได้แล้วคนร้ายมันเอาไปแล้วเรื่อง โอ้ยก็ไปแกล้งตำรวจพูน แอร์หายก็มาแกล้งปู่ตา จังเคยพอช่วยกันให้ช่วยจับผู้ร้ายว่าซั่นยืมจับได้จังได ปู่ตาสิไปจับได้ว่ามันตำรวจเด้อ โอ้เรียกขอให้ได้ขึ้นได้ขึ้นจะได้เข้าไปขายเลย อีนั่งหน่อยก็ว่าไป ปู่ตาผู้ชุดรอ บอกคุณรอมันรออยู่แล้วจะเคยไปจับผู้ร้ายมันบ่คือดอกอีนั่งหน่อย คือชุดปู่มากมากว่าซั่นพูดน่ะให้เตี้ยพออยู่ได้อ
ให้ตีพร้อมบ่ปู่
โอ้จะคือได้ไหม หูจะให้ติ๊บได้ไหมอ่ะให้หมูอวดพ่อไป
มัน
ใครให้ติ๊บปู่ตาขอให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานะลูกนะอีนั่งหน่อย
สาธุสาธุปู่
อีนั่งหน่อย อยากได้ค่าแอร์ขึ้นเก้าทิพเท่านั้นเราจะไปหาจับขอขโมยจับว่าได้หรอก ขั้นพอจับเลยเขาว่าตั้งตำรวจมาหรอกเขาบอกปู่ตาเขาแกล้งมันเด้อ โอ้จะอ่านรายละเอียดให้เขาไม่คู่ว่าไม่ได้ไปขายกับมาแล้วแต่เด้อไม่ได้เฝ้าน้ำผู้ใด เรียกกับคุณใบถามเครื่องถึงก็ถือออก ว่าอยู่ในหอดเทียงกับบ่มีไผว่าเลย
ครับปู่
ผู้ใดทนฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็บ่ได้เลย เนาะ
ครับ
ว่าคือข้างง่างไปว่าเรื่อง อารมณ์ดีว่าเรื่องมึง
ครับ
นางชฎาพรจารัตน์ สาวินี ดุภาพรจันเพ็ญกี วิกีพ่อเนาะ จุฑารัตน์บุญคือเฟื่องฟ้าพ่อคืออันคือคนที่แมน ขอเบิกค่าเครื่องบินกลับไทยไงผู้ใดอีกบ้านอีนั่งเฟื่องฟ้า
เวียงป่า
โอ้ถวายจักรอยชุบเกตเดี๋ยวพอว่าสั่งคือบ่พอรอยชุบเกตก็เรียกเจ้ ก็เรียกเจ้าผลบุญไผมัน ขอค่าเบิกค่าเครื่องบินกลับไทยเดี๋ยวว่าสั่ง เอาคือว่าไปหาเอาผัวพ่อหลอกพ่อรัง คือว่าขอเบิกน้ำพอเฮือ จังฉันไปเฮือยังไปงอด คือว่าขอพออยู่ แปลกเนาะยืมเนาะ
ครับ
ถ้างั้นว่าเอาผัวพ่อจะพึ่งผ้าอาศัย
ผัวฝรั่ง
จะกลับมาใช่ได้ยืมบัน
ผัวฝรั่งสู้บารมีปู่บ่ได้ปู่
บ่มีหอกค่าน้ำหมูน้ำมันมาบ่มีหอกค่าเครื่องบินไปพากันมาซะเด้อพวกอยู่เมืองนอก
<laughs>
พ่อสิให้คันพ่อให้เรามาเด้อ เข้าใจยัง พวกอยู่อเมริกาอเมริกา พวกอยู่ทางไหนเด้อสหรัฐ พวกอยู่นอร์เวย์สเตชัน
นอร์เวย์สเตชัน
พร้อมกับอีหยังอีกแค่บอกเอ๋ได้ครูพอฟังดู
เกาหลีนะปู่
มือเกาหลี
มีญี่ปุ่น
ไต้หวัน
เยอรมัน
ไต้หวันปู่
ไต้หวัน
<chuckles>
แต่ว่าผัวอีฉันไต้แต่หนู อยู่ทางบ้านอุดรธานี
<laughs>
บักคักมาเนี่ยเว้ย ถึงมากกับขอค่าเครื่องบินผัวบ่ให้ว่าจังยืม
ครับปู่
เอาบ่ให้ก็คือให้หรอกถึงลูกถึงร้านบ่ได้คือเก่าละ อ้าวลูกร้านที่ขอมาพ่อจัดให้ค่าเครื่องบินมา กับไทยวันนี้วันที่16เนาะ9 7เอาแค่นี้ละมาครับ ท่านผัวบ่ให้อาศัยผู้ตาคือเก่า นอโสชาลิสาอุ่นแสงขอกราบคารวะขอสะสมสร้างบุญพร้อมเมื่อคู่สั่งลอตเตอรี่ถือหรือยังยัง โอ้ยอีกแล้วเมื่อคู่เนี่ยเบื่อตอนนี้จักบอกกูสั่งเฮ็ดหยังเอาพ่อก็บอกว่าถ้าเอามือชุดถ่ายอยู่ลืม
ครับปู่
หัวรั่นเนาะ กับน้องพ่อน่ะเราเบาเอาพ่อเบาคนยิ้มเบาได้คู่มือนั่นแหละจะกินข้าวก็ยังว่ากิน
<laughs>
อาหารเก่าเด้อ มือก้อนอยากกินก้อยฉันดิ
ครับ
มาหอดมือนี่อยากกินซุปมะเขือเปิดจังใส่
มื้อนี้ได้กินเทิงหมกปลาซิวเทิงก้อยกุ้งเทิงไข่มดแดง
โอ้จางนะยืมจางนะ
แซ่บบ่ปู่
บ่จาง
จาง <chuckles>
ว่าปลาเดียกเมื่อคู่เมื่อใช้มันนัว
ครับ
หันใช้ปลาเดียกเมื่อคู่นัวลูก
ครับ <chuckles>
แซ่บ อีจอย อีขมาดไง
<laughs>
แรงมากที่อยู่หรอกครับเขามึงจะเนี่ยปวดจะแซ่บลืมแต่ว่าจางจาง
ยิ้มซิมเบิ่งมื้อเช้านี้ก็จางอยู่ปู่ <laughs> ครับ
ปลาแดกว่าใช่ลืม เพราะฉะนั้นเพิ่มความแซ่บความนัวเอาปลาร้าไม่ครูหอมหวน
อืม
กินแล้วจะสดชื่นกินแล้วจะนัว
<chuckles>
ผัวก็รักผัวก็หลง คนไม่เคยทำอาหารกระแทบลืม
ครับปู่
พอจะโฆษณาเกินจริงเลยเขาจับเลยโอ้ยภาษาเบาก็คือว่าจับว่าได้รอคนชื่อปลาแดกได้ไรลืม
<laughs>
เบาเรื่องมันนัวคือนะ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อเถอะตัว รู้ใช่ล่ะ ร้านปลาร้าเมื่อคู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ515นั่นน่ะ
515ปู่
หูที่บ่บัน
ที่ครับ
ก็สิบ่ได้ย้อนปลาแดกนัวสิบัน นั่นบ่คือว่าแล้ว
<chuckles>
ฝันคือกัน รถจอดอยู่หน้าบ้านกระจงตัวนี้นะ บ่เชื่ออีก
รถจอดที่หน้าบ้าน
มึงดู อีกแล้วเด้อบ่เชื่ออีกมันแอมแปะพออยู่เลยอย่าไปเชื่อมันเด้อมันเอาแต่เด็กพ่อไปคอยบ่เชื่ออีกเนี่ยมันไปตัวคนเรื่องว่าผมฝันได้เมื่อคืนคักคัก ฝันได้คักคักตัวนี้แหละ
79
ตัวปูเว้านี่แหละ
ติ
79
นั่นมันเอาเรียกพ่อไปเว้าเรื่อง
<laughs>
ปานพ่อบ่หูจักคะแนนมัน คักแค่ดอก
ประกันเป็นบ้าน
ติ
ตี 3
นางชาลิสาอุ่นแสงเอาจังคือแม่คู่สั่งเลข สั่งลอตเตอรี่ โตน้ำอึ้งนางชาลิสาบ่เหมือนนี่ เอาไหมเอาไหม เอาตัวแม่คู่บ่ทันคือไหมอีนางชาลิสา ตัวได้อื่นแม่คู่ว่ากูหมดแล้วล่ะมันเพราะฉันกูจะไปคืนแม่มันหมดแล้ว เสียใจด้วยเขาไม่ให้คืนมาเลย
บ่ให้คืนครับปู่
No no เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ซื้อเพิ่มเด้อ
คือเพิ่มเพิ่มเลย ฮัลโหลฮัลโหล ชาลิสาหรือ มีตัวว่างไหม ขายหมดหรือยัง ยังว่าฉันว่า ถ้ายังขายให้หน่อย ตัวที่ไม่คือไม่ซื้อน่ะตัวไหน ตัวไม่คู่ก็คือ ตัวไหน เดี๋ยวสิขายให้บ่ถามก่อนถามว่าขายให้บ่บอกไว้ก่อน เอาไว้ก่อนชาลิสา
คนดังคนหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องชาลิสาเรื่อง เพราะว่าเมื่อคู่ทางเขาบ่ถือตัว
สั่งบ่ถูกตัวติปู่
บ่คืนกับบ่ได้ บ่ปล่อยเขากินไปรวดคุ้มคือแล้ว
โอ้โห มันบ่น้อยเดะปู่
ว้ายเอามือนี่ฉันตัวเรียกว่าวันที่16บ่แม่นบ่
ครับปู่
พากันไปซื้อให้หยังก่อนน่ะ
ให้เอามื้อนี้แม่นบ่ปู่
อู้ปึกน้องยิ้มก็ได้
สาธุสาธุครับ
งานทะเลเต็มให้มันเต็มไปรวมมันบ่ออกนั่นแหม
ครับ
หล่อจังเมื่อตอนนี้
รอความผู้ซื้อผู้ใดบ่ว่าจะรอจะมือแล้ว จะมือคักเนาะอีพ่อบัด นางอาทิตยายะลือฤถวายปัจจุปัจจัยหยอดกระปุก119เอาหยอด119อย่าได้เติมด้วยไป
ใกล้เต็มแล้วปู่
พวงมาลัย9พวงโอ้เอาไปเห็นว่าเต็มนะ งวดถึงมาแค่สิทุกงวดนี้ก็ให้ทุก
เฮ็ดครบกับปูไม่หยอดเติม
โบ เขาว่าหมูกินเงิน
โอ้แบบโตแบบนี้มันกินเงินจ้ะปู
มันกินเงินพอหมดไปละ อย่ามาเด้อกินหมดสิทุบซะพ่อหมด จะมาหากินเงินเด้อหมูเอ้ยกันเองเด้อกินเงินเอง แต่เก่าเขาว่าจะมือที่ละกินบ่ได้หมูกินเงิน ว่ามือหมูจะโตเลย
<laughs> หาใหญ่เลย
หมูจะกินเงินได้บ่ เอาว่าเข้าไปพอว่าจำ ให้นางอาทิตยายะยุริมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงมือเงินค่าเครื่องบินมาหาพอ97 บาทแล้วลูกเอออายุดีมือแห้งอันนี้บ่ได้เว้าเลยนะเว้าอีก
สาธุสาธุ ครับ
อาชาจ้ะค่ะ
อันนี้ของผู้ใด
อาชาจ้ะ
อีนางนาชาบ่
ค่ะปู
มันเตือนอยู่ว่ามื้อนี้ หูจักว่ามันตื่น
ตื่นยังปู่
แม่มันบอก
<laughs>
แม่มันว่าคันบ่มากกูบ่ให้มึงเลือกของแข็งว่า
เออ
ว้าคือให้หลายคือลูกสาวลาน่ะ โอ้ตายตายตายโอ้ทั้งแหล่ทั้งดำจะให้มันหลายปานนั้น พ่อขอคาน คันสิให้หรือเบาก็เบาเรื่อง
ครับปู่
ก็หูจักว่าลูกอยู่ดอก
ครับ
ตื่นขวาย ตื่นขวายมาเยี่ยม
<laughs>
อู้หน้ากะบ่ได้อู้ แป้งก็บ่ทา ลิปสติกก็บ่ใกล้ปากแต่ว่ายามมื้อคืนมันแต่งเด้อ พอเห็นเด้อ
ครับ
มันแปลงร่างขาวจูนพูนมาเยี่ยม
<laughs>
ยามกับเงินมันเฮ็ดคือใจตายห่ามาเยี่ยม เลยเฮ็ดเรื่องเบลอ หัวก็บ่ได้เด้อ
<laughs>
มันสิได้เมียก็บ่ได้ เบิ่ง พอเบิ่งบ่ออกเรื่อง ยามมื้อคืนมันแปลงกายเด้อ พ่อก็แอบเบิ่ง มันเหมือนอีนางนาชาบ่ หาลังเทื่อคือได้หาเทื่อคือจังวับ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 จังซี่แหมเอื้อม
ครับ
แต่ว่าชนแก้ว
ออกเสียง
เยี่ยม
ออกเสียง
ครับ
ชนแก้วเก่งๆ
<laughs>
พ่อก็ไปร้อยบนรู้เรื่องแต่ว่าชนกับผู้หญิงไหมเอื้อมขายหน้ามันจังน้อย
ครับ <laughs>
โอ้พอเจ้า
โอ้ย
คารวะพ่อ
เอา
คารวะปู่ตาครับ มื้อนี้ราชามาคารวะพ่อครับ บ่ได้เด้อผัวครับ เพราะว่าผมอยากได้เมียครับ บ่ใช่เออ คือน้องมันว่าบ่เคยเออ โอ้ยว่าฉันอยู่ค่ะโอ้ฉันอยู่เด้อ คนที่จะกันอัพ สร้างเปิดฉันก็ว่าผมเขาได้จากเอือ แค่บ่ได้เรื่องมาคู่จะด่าพอเด้อ เลี้ยงตัวเขางามๆบ่งาม แล้วมาหาสอนคนพอดูคือ ว่าให้วิจารณ์จักหน่อยเจ้าคุณเหรอ มันอวยหัวอวยหาง โอ้ยก็มันอีหยังเนาะอีนางนาชาคาเร่ ถามว่าอีนางนาชาคาเร่แม่จะให้ติ๊บ200,000ไหมถูกต้อง คือให้ร้ายว่ามันบ่เคย อีสานว่าบ่เคย